ครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับผมปูจาก Banpu auto car นะครับผมวันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับเป็นวันหยุด long weekend นะครับแต่ว่าผมไม่ได้หยุดนะครับที่ร้านก็ไม่ได้หยุดนะครับเพราะเนื่องจากลูกค้าต้องการรถกลับไปใช้งานนะครับไปใช้งานเพื่อไปท่องเที่ยวนะครับเราก็เลยต้องรีบเนรมิตให้นะครับผมก็เป็นคันข้างหลังนี่เองนะครับคันข้างหลังนี้เป็นรถอะไรนะครับหลายคนตอนนี้คงรู้จักกันแล้วนะครับเป็นรถของตระกูลของ Ford นะครับเป็นรถ EVEREST NEXT GEN Titanium นะครับปี 2022 เป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับวันนี้ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับลืมบอกไปนะครับคันนี้แต่งในธีมของ Luxury Touring นะครับผมก็คือว่าหรูด้วยเที่ยวได้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็คือช็อตแรกเลยนะครับตัวนี้ได้ทำการติดตั้งชุดแต่งนะครับที่เรียกว่าชุด part รอบคันนะครับของ Victor นะครับ Victor อย่างที่แจ้งไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นคู่บุญคู่บารมีของเอเวอเรสต์มาตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้วนะครับซึ่งจะหามวยที่มาเปรียบนั้นยากพอสมควรครับเพราะว่าได้ติดตลาดของคนใช้เอเวอเรสต์ใช้ Ford ไปแล้วนะครับว่าจะแต่งชุดแต่งทั้งทีก็ต้องแต่งไปที่ Victor นั่นเองนะครับผมชุดนี้ลงตัวสุดๆแล้วนะครับผมรวมไปถึงตัวด้านหน้านี้นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนเจ้าตัวกระจังหน้านะครับผมเข้าไปจากกระจังหน้าของเดิมซึ่งเป็นของแท้ที่มากับรถเนี่ยก็เปลี่ยนให้เป็นกระจังหน้าแนวที่เรียกว่าแนวสปอร์ตหน่อยหนึ่งนะครับเป็นตัวอักษรสีดำนั่นเองนะครับซึ่งก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาไปแล้วแต่ว่าหลายๆคนนะครับที่กลัวว่าติดไปแล้วเนี่ยกล้องจะใช้งานไม่ได้นะครับหรือระบบไฟจะรวนไหมนะครับตรงนี้นะครับบอกเลยนะครับที่อื่นผมไม่ทราบนะครับแต่ที่นี่ของเราติดแล้วใช้งานได้ทุกตัวนะครับกล้องก็ไม่รวนนะครับสายไฟก็ไม่รวนนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ 100% ว่าติดตั้งจากทีมที่ทำ Ford โดยตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องระบบไฟระบบกล้องนั้นหายห่วงครับเรายังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับผมด้วยกรรมวิธีของทาง Banpu นั่นเองนะครับส่วนด้านบนนี้ก็ได้ตกแต่ง gadget เข้าไปเล็กๆน้อยๆเป็นตัวอักษรนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับให้ดูแบบว่าหล่อๆนิดนึงนะครับผมเนี่ยตามมาด้วยคิ้วล้อด้านข้างนะครับซึ่งเป็นสีดำด้านตัดกันแบบนี้นะครับผมรวมถึง gadget เล็กๆน้อยๆที่ทำให้โหดมากขึ้นหรือทำให้ดูเป็น luxury มากขึ้นก็คือเป็นพวกชุดครอบต่างๆนะครับซึ่งของเดิมเป็นโครเมียมเราก็ทำการครอบให้เป็นสีดำนะครับพวกนี้แข็งแรงทนทานนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเปิดเบ้ามือจับอย่างนี้นะครับซึ่งกันเล็บเราได้เป็นอย่างดีนะครับบางคนไปเคลือบแก้วมานะตั้งแพงก็เวลาเปิดประตูบางทีมีรอยเอาตัวนี้เข้าไปช่วยได้นะครับผมเนี่ยเขาเรียกว่าชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ รวมไปถึงด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัวนี้ก็ยังคงเป็นกันชนที่มีสไตล์เอกลักษณ์โดดเด่นนะครับของทาง Victor ก็คือจะมีตัวท่อนะครับเป็นท่อที่ให้ดีไซน์ที่สวยงามมาในรุ่นนี้ซึ่งไม่แพ้โฉมเก่านะครับแล้วก็อย่างที่บอก หลายๆค่ายก็คงยังดีไซน์สู้ตัวของ Victor ไม่ได้นั่นเองนะครับตัวต่อไปที่เราจะพาชมนะครับในสายของ touring ที่จะต้องใช้กันเลยนะครับก็คือตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นตัวใส่สัมภาระอเนกประสงค์นะครับผมซึ่งลูกค้าต้องการสินค้าที่มีแบรนด์ติด ระดับเขาเรียกว่าระดับโลกก็ได้นะเพราะว่าไม่มีที่ไหนไม่รู้จักแบรนด์ของ Carry Boy นะครับผมตัวนี้ก็สามารถใช้งานใช้การได้อย่างดีเลยนะครับนี่นะครับแข็งแรงทนทานใส่น้ำหนักใส่ของได้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของการบรรทุกนะครับบนนี้จะมีตัวรับน้ำหนักให้เรียบร้อยแล้วติดตั้งก็ใช้งานง่ายนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะลงตัวเรื่องของเสียงดังเรื่องของเวลาวิ่งแล้วตัดอากาศและมีเสียงกระพือตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการ slope เข้าไปแล้วนะครับจะไม่เหมือนหลายๆรุ่นที่เป็นกระบะตั้งขึ้นมานั้นวิ่งแล้วจะเสียงดังนะอันนี้ก็จะเป็น slope ในการแหวกลมนะครับเรื่องของเสียงดังบนหลังคาเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับตัวนี้นะครับก็เราตามมาดูในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ ด้านในนะครับด้านในได้ทำการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับด้านในเนี่ยก็คือเนื่องจากอย่างที่บอกว่าบางทีเดินทางหรือใช้ชีวิตประจำวันนะครับผมมันก็ต้องปกป้องกันบ้างเดี๋ยวรถคันหล่อของเรานั้นมันจะเลอะเทอะเปื้อนนะครับตัวนี้ก็ได้ทำการปูเจ้าตัวพรมหนังเข้าไปนะครับเพื่อให้รองรับกับการใส่ของนะครับหรือวางของก็ดีนะครับหรือวางอะไรก็แล้วแต่นะครับให้มันไม่เปื้อนไปถึงพรมด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะปูกันไปแบบเต็มคันเลยนะครับพูดง่ายๆว่ารถเราก็ไม่เลอะด้วยไม่สกปรกด้วยนะครับเวลามีหินมีทรายหรือว่ามีของเปียกๆอะไรวางเข้าไปเนี่ยมันก็จะเลอะอยู่บนนี้เราก็ไปทำความสะอาดเอานะครับมันก็จะค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับผมรวมถึงอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวกันรอยที่บันไดรถเพราะบางทีเราขึ้นรถเนี่ยขึ้นรถไปรองเท้าเรามีเศษหินเศษกรวดเนี่ยนะครับบางทีมันไปบาดโดนสีรถหลายคนคงไม่ happy แน่นอนนะครับตัวนี้เราก็จะมีตัว protect ป้องกันนะครับคือการ์ดบันไดนะครับเป็นสแตนเลสนะครับอยู่ด้านใน4ประตูเลยเดี๋ยวเราทีนี้เรามาดูในส่วนด้านหน้าอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่จะพามาชมนะครับตัวนี้แต่งกันแบบหล่อๆแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ในการเสริมประโยชน์นะครับเสริมประโยชน์ยังไงเรามาดูกันนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว อำนวยความสะดวกในการ maintenance เขาเรียกว่า maintenance ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับคือตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็น โช้คฝากระโปรงหน้านะครับซึ่งตัวของโรงงานนะไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าเราทำการติดตั้งเสริมเข้าไปนะครับเพื่อให้รถนั้น ได้มีอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปในการค้ำยันฝากระโปรงนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ไฮไลท์ก็คือเป็นงาน OEM นะครับ OEM คืออะไร OEM ก็คือมันจะเหมือนกับตัวที่อยู่ในโชว์รูมเลยตัวที่จำหน่ายในโชว์รูมเลยคือจุดยึดต่างๆจะเป็นแบบของ OEM เลยนะครับก็คือเข้าล็อกตำแหน่งเดิมของทางศูนย์แล้วก็ตั้งขาลงมาในตำแหน่งเดียวกับศูนย์นะครับผมโดยที่ตัวนี้จะไม่ต้องทำการปลดหรือ ยึดน็อตในตำแหน่งของฝากระโปรงหน้าพูดง่ายๆว่า safety เรื่องเวลาช่างบางที่คลายไม่เป็นนะครับคลายแล้วฝาเคลื่อน เคยเห็นรถที่เปลี่ยนในบางรุ่นใช่ไหมครับฝาจะเคลื่อนซ้ายขวาไม่เท่ากันตัวนี้ตัดปัญหาออกไปได้เลยนะครับรวมถึงในการขายต่อถ้าสมมุติว่าอนาคตเรามีการขายต่อโช้คฝากระโปรงเนี่ยไม่มีขยับเนี่ยรับรองราคาก็ไม่ตกแน่นอนนะครับและพร้อมกับรับประกันที่ยาวนานพอสมควรนะครับตัวนี้3ปี 100,000 โลนะครับตัวนี้สามารถใส่เพิ่มเติมกันได้เพื่ออำนวยความสะดวกในการปิดเปิดนั่นเองนะครับเนี่ยปิดก็สะดวกนะครับก็แค่นี้เองนะครับง่ายๆเปิดก็ง่ายนะครับและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับจะสายเดินทางก็ดีสาย touring ก็ดีสายรถบ้านก็ดีนะครับยิ่งตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยแล้วบางคนเนี่ยให้แม่บ้านใช้บางทีล้อเนี่ยไปปีนขึ้นฟุตบาทหรือวิ่งลุยน้ำท่วมไปมีขอนไม้เศษอิฐหรือว่ามีแท่งอะไรสักแท่งหนึ่งที่อยู่ด้านล่างแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเกี่ยวเข้าไปเนี่ยไม่ต้องนึกสภาพเลยนะครับด้านล่างเดิมๆเนี่ยมีทั้งหม้อน้ำแต่เขามีกาดกันมาให้เป็นกาดพลาสติกนะครับซึ่งก็อาจจะกันไม่ได้ 100% นะครับตัวที่2คือมอเตอร์นะครับแล้วก็ตัวที่3คือเป็นอ่างเกียร์นะครับแล้วก็ชุดสายไฟเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนั้นแต่เนี่ยหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วชุดนี้เนี่ยสามารถ safety ป้องกันช่วงล่างของเราให้ปลอดภัยได้ 100% พร้อมทั้งในเวลาที่เราเอาเข้าศูนย์ service นั้นก็ไม่ลำบากนะครับเพราะมีช่อง service ให้เรา ให้ช่างเนี่ยได้สามารถ service ได้อย่างสะดวกสบายนะครับอยู่ด้านล่างนี้เลยครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับนี่เรียกว่าการ์ดกันช่วงล่างนะครับเราจะกันทั้งหมด3ตอนนะครับก็จะมีอย่างที่บอกกันช่วงแรกก็คือกันหม้อน้ำนะครับกันที่2ก็คือเป็นการกันมอเตอร์นะครับและส่วนสุดท้ายก็คือเราจะกันตัวของการ์ดเกียร์นะครับหรือห้องเกียร์นะครับให้ปลอดภัยนะครับไม่ไปกระแทกโดนอะไรและสร้างความเสียหายให้กับรถเรานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรีวิวรถนะครับทั้งคันที่ผ่านการตกแต่งจากทาง Banpu ของเรานะครับตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอนาคตลูกค้าอาจจะสั่งอะไรเพิ่มอันนี้ผมยังไม่ทราบแต่เนื่องจากวันนี้เขาต้องการเอารถไปใช้แล้วล่ะเดี๋ยวเราต้องส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามได้ที่เพจของ Banpu auto car นะครับ Banpu auto car ของเราแห่งนี้ทำอะไรบ้างตอนนี้ก็คือมีจำหน่ายพวกชุดแม็กชุดยางนะครับชุดตกแต่งรถต่างๆนะครับรวมถึงขายรถใหม่นะครับอย่างเช่นคันนี้ใครอยากได้นะครับราคาก็อยู่ที่ 1,854,000 บาทส่วนโปรโมชั่นการแต่งอะไรเนี่ยถ้าอยากได้โทรติดต่อกันเข้ามานะเรามีทีมขาย ไว้คอยบริการนะครับผมรถใหม่นะครับตัวนี้นะครับยังไงก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับท่องเที่ยวหรือใช้รถให้มีความสุขนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ